ใจว่าเป็นพลังของคนดี เราขอเตือนว่าสิ่งที่ทำนั้นได้ผลอย่างไรท่านได้เห็นแล้ว ท่านทำรัฐประหาร ท่านให้คนดีมาเป็นนายกคือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ท่านเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ เพราะฉะนั้นคนที่เรียกร้องสภาประชาชนทั้งหลาย ท่านทำมากี่รอบแล้ว ตอนหลังรัฐประหาร 2549 สภานิติบัญญัติทั้งหลายท่านก็เลือกพวกของท่านมาเขียนทั้งนั้น จนได้รัฐธรรมนูญ 50 ท่านก็ยังไม่พอใจ เพราะท่านแพ้ซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วท่านจะมาต้องตั้งสภาใหม่อีกอย่างไร เพราะทำอย่างไรท่านก็แพ้เสียงของประชาชนค่ะ เพราะฉะนั้นกองทัพขอให้เลือกข้างประชาชน เคารพในความเสมอภาค สิทธิเสรีภาพ อันเป็นการเมืองการปกครองสมัยใหม่ เพราะนั้นเราเรียกร้องว่าขอให้กองทัพยืนอยู่ในจุดที่ถูกต้อง เพราะมิฉะนั้นประชาชนซึ่งตื่นตัวทางการเมืองมากแล้ว จะไม่ยอมให้ประเทศนี้ถอยหลังเข้าคลองกลับไปอยู่ภายใต้เผด็จการทหารอีกแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทำตามกฎหมาย ทำตามรัฐธรรมนูญ สนับสนุนให้มีการเลือกตั้ง และสนับสนุนการต่อสู้ในระบบ เพราะว่าการเดินตามคนวิกลจริตก็จะทำให้เสียหายทั้งกองทัพค่ะ ข้อที่สอง ปลัดกระทรวงทั้งหลายได้มีการพบปะกัน เราก็ขอส่งสัญญาณถามนายธงทองจันทรางศุ ในข้อ3ข้อนั้นเนี่ยเราไม่ได้คัดค้านในมติ แต่มีอยู่ข้อหนึ่งซึ่งท่านก็รู้ว่ามีคนตั้งคำถาม ประหนึ่งว่าท่านใช้คำพูดว่าประชาธิปไตยไม่ได้หมายถึงการเลือกตั้งเพียงอย่างเดียว นั่นก็ใช่ แต่ความหมายว่าขณะนี้ตามกฎหมายข้าราชการต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ขณะนี้มีพระบรมราชโองการ มีพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นท่านไม่จำเป็นต้องบอกว่ามีการเจรจาต่อรองกันก่อนเลือกตั้ง เพราะนี่ไม่ใช่หน้าที่ของปลัดกระทรวงในประเทศไทยค่ะ